ว่าวันนี้คนไหนทำได้ดีที่สุด และเป็นผู้ชนะครับ เกรซครับ
และผู้ชนะใน Master Class วันนี้คือ ทิมมี่ค่ะ เป็น Men on Fire ที่สมบูรณ์แบบมาก ๆ นะคะ Attractive Hot Charming Strong แล้วก็น่าดึงดูด น่าที่จะแบบเข้ายิมเลยอะ
รูปนี้นะฮะทำให้พี่เกดเนี่ยอยากจะเข้ายิมเลยเฮ้ย ผมเปิดยิมดีกว่าวะ
ตรงๆเลยนะ ถ้าเขาไม่มีใครแบบมีลูกรักอะไรแบบนี้นะผมให้ซีเกม อันดับแรกเขา strong man on fire เขาแข็งแรง เขาตอบโจทย์ทุกคำทุกอย่างเลย
ซีเกมทำดีมาก ยกแล้วแบบ มันเขาทำให้ดูเบาอ่ะ
กรรมการเม้นเราว่าเป๊ะคนนี้เป๊ะหมดเป๊ะทุกท่า ไม่ชนะค่ะซีซ่าไม่ถูกใจกับสิ่งนี้
Yes. Alright.
พอเห็นชุดของมาคอสก็รู้สึกว่า เฮ้ย คือชุดดีมาก แล้วเป็นนายแบบอาชีพอยู่แล้ว เอามาถ่ายยังไงมันก็ดีอะ
ถ้าให้พูดถึงเรื่อง fashion เนี่ย บียกให้มาคอส shine ยิ่งกว่าพระอาทิตย์ตอนเที่ยงอีกอะค่ะ2 นาทีหลังเขาทำได้ดีเยี่ยม ไม่รู้จะพูดอะไร ในแคมเปญนี้ค่ะ มาคอสทำให้เรากลัว
20 วิสุดท้าย คือมีเวลาเหลือแค่นั้นแล้ว ไอเดีย ชุดสุดท้ายแล้วเราป้อนเข้าไปปุ๊บ เกือบจะถอดเสื้อไม่ทันแล้วด้วยซ้ำมันมีความรีบ มันมีความกดดันเวลาจะหมด แต่ว่ามาคัสยัง stay cool ได้
5 4 3
Don't have to jump, don't have to jump, don't have to jump.
หมดเวลาครับ
Very nice. 1 2 3
เวลาผ่านไปแล้ว1 นาทีครับ
เฮ้ย ไม่ขยับเลยเหรอ
น้องขยับออกนิดก็ได้ฮะ คนทางขวาครับ
เราแค่รู้สึกว่าออกมาเนี่ยนิ่ง แล้วเขาเหมือนไม่รู้จักคำว่า movement ได้ซ้อมมาหรือเปล่าบอกน้องยังไง
ได้ โอเค
จริง ๆ ถ้าถามจันอะมันก็วางแนวทางไว้อย่างนั้นจริงๆ เพราะจันอยากรู้ว่าใน 5 นาทีที่เขาทำกันอะเขามีอะไรที่จะเสนอขายเรามั่ง
เอาชื่อวงอะไรก็ได้ใส่ๆไปข้างล่างเนี้ยคือสามารถขายอัลบั้มได้เลยอะ
ทีมเรา 5 นาทีแรก คืออะไรอะ
โอ้โหบอมจุงกิเลยบอมจุงกิเลยอะเข้ามาปุ๊บแบบโอ้โห นึกว่าพระเอกเกาหลี
เป็นพระเอกเกาหลี มันก็ไม่ได้แย่ แต่เพียงแต่ว่า มันไม่ดีเท่ากับคนอื่นๆที่เขาทำเอาไว้อะ ภาพรวมในการทำแคมเปญวันนี้นะคะ ด้วยความที่คนเราอะเยอะ แล้วก็เราอยากที่จะให้เด็กได้ทำทุกคนได้โชว์ศักยภาพทุกคน ก็ออกมาถือว่าโอเคค่ะ
ผมคิดว่าถ้าพี่จักรจันทร์คิดให้ถูกนะ คือต้องปั้นเฉพาะบางคนน่ะ สรุปได้ทำทุกคนโดยที่แบบได้ภาพดีจริง ๆ สักคนหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
เมนเทอร์จักรจันทร์กับคำว่า fashion
ขึ้น
เวลาผ่านไปแล้ว 3 นาทีครับ
1 2 3
เฮ้ย
เฮ้ยนะครับ
โอ้ดีมาก
จิ๊บคุณเจออาชีพที่ใช่แล้ว
ไม่อยากจะยืนอยู่เฉยๆแล้วก็โอเคเราอยากช่วย
พี่เปิ้ลช่างภาพพกผู้ช่วยมาด้วยว่ะเด็กสะบัดผ้า
โอเคนะโอเคนะผมว่าจิ๊บนี่เขามีเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสะบัดผ้าเลยจริงๆเพราะว่าสะบัดปุ๊บไม่เห็นมือเขาเลยสะบัดปุ๊บผ้าสวยสะบัดปุ๊บผ้าปลิวดีนะครับจิ๊บ
มันอาจจะไปแบบเนี้ยนิดนึง
เฮ้ยดีดี
ไม่ได้อันนี้ยังครับ
พอ mentor ซาบีน่าลงไปโพสท่าให้เด็กดูเท่านั้นละค่ะโอ้โหสมแล้วที่เป็นเจ้าของบ้านเป็นแชมป์ซีซั่น1แถมเป็นทั้ง mentor master ผู้เดิน final walk ผู้เข้าแข่งขัน เอาถ้วยของก้าวไปเลยจ้ะ
เขารู้งานแล้วพอสติเขาได้เนี่ยทิมมี่เป็นคนหนึ่งที่น่ากลัวมาก มากๆเลยค่ะแล้วพัฒนาเร็วกระโดดมาข้างหน้าเอยกระโดดไปข้างบนเอยเป็นอะไรที่เราภูมิใจที่สุดเลยอะ
บอกเลยว่าสิ่งที่เราสัมผัสได้คือความสามัคคีความไม่ได้แย่งซีนกันไม่ว่าใครจะเด่นกว่ากัน คือต่างคนต่าง support กันไม่มานั่งอิจฉากันนะว่า we are family จริงๆ
ก็ดีทั้งสองคนนะจิ๊บทิมมี่แต่ว่าดีไม่สุดสักคน ก็เหมือนกับ mentor แหละครับผมเก่งเหมือนกันแต่มันก็เก่งไม่สุด
mentor ซาบีน่าตั้งใจนะจนแบบรูปคือออกมาดูเครียดเอาจริงจันเข้าไม่ถึงอะ
ก็เพราะว่า mentor จักรจันทร์ไม่เคยถ่าย high fashion ไงคะเลยเข้าไม่ถึง
ผู้ชนะแคมเปญ Stay Cool นะครับคือ ทีม 9 ครับ
ภาพนั้นของมาคัสเนี่ยที่ถอดเสื้อตัวในเป็นภาพที่มาจาก 20 วิสุดท้ายตอนที่อยู่หน้าเซตเรายังมองไม่เห็นภาพนี้เลยด้วยซ้ำอ่ะคือเราประทับใจมากเรารู้สึกเลยว่าแบบโห stay cool ได้ในภาพนั้นนี่มันพอดีทุกอย่างเลย
แล้วเมื่อวานพี่บอกว่าอะไร5 นาทีแรกให้ลองทำทั้งกรุ๊ปใหญ่และก็กรุ๊ปเล็กแต่เมื่อวานคือเกิดอะไรขึ้นเห็นแต่บอยแบนด์เกาหลีใส่เสื้อลายดอก
เหมือนทุกคนเข้าใจกันตรงกันว่า5 นาทีแรกเนี่ยเป็น group shot
เข้าใจตรงกันอะไรเป็น group shot คือฟังมีสติหรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่ทำอ่ะ
เหมือนพวกเราลืมกันหมดเลยครับ
อ้าวทำไมลืมอ่ะโตแล้วไม่ใช่เด็กๆพอได้ฟังเหตุผลแล้วก็รู้สึกว่ามันขึ้นเลยอ่ะคือไม่ได้ใส่ใจหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ไม่มีใครใส่ใจเลยอยู่เป็นพี่โตสุด ไหนอ่ะ สบตาดิ โหไหนบอกว่ารักพี่แต่ไม่เคยช่วยเลยอะ พี่โคตรไม่อยากร้องไห้เลยอะ เรื่อง fashion shoot มันไม่ใช่ทางของพี่พี่พยายามมากทุกคนก็เห็นทำไมมาถึง EP นี้แล้วทุกคนไม่ช่วยกันนะ อยากอยู่แค่ EP 6นี่หรอก็ได้นะถ้าไม่อยากไปต่อ ก็เอาแค่นี้ก็ได้ โอเค อยากจะให้พี่เล่นเกมกับพวกยูใช่ไหม ถ้าต้องการอย่างนั้นนะ หลังจาก EP นี้ไปกูจะจัดให้ทุกคนเลย
เจอกันอีกแล้วเนาะ
ครับ
คิดว่าทำไมเขาถึงส่งคุณมาห้องดำ
ทีมผมเวลาตัดสินก็คือตัดสินจากแคมเปญครับ ซึ่ง photoshoot มันเป็นอะไรที่ผมถนัดน้อยที่สุด
ซึ่งคุณก็คิดว่าคุณทำได้ไม่ดีเท่าทิมมี่อย่างนั้นหรอ
ก็ใช่ครับทิมมี่เขาทำเยอะกว่า
คุณบอม
ก็ด้วยแคมเปญที่ผ่านมานะครับบอมก็ได้ภาพที่ไม่ดีเท่าน้องๆคนอื่นในทีมครับ ในทุกๆแคมเปญบอมตั้งใจทำมันมาก ถ้า mentor ก้าวได้ดูในซีซั่น2นะครับ mentor ก้าวจะเห็นเลยว่าไอ้บอมเนี่ยทำอะไรไม่ได้
ผมจะบอกนะว่าทุกคนมาที่นี่เนี่ย ผมมองของซีซั่นนี้เท่านั้น จิ๊บคุณคิดว่าคุณดีกว่าบอมยังไง
อันนี้พูดตรงๆเลยว่าผมไม่ได้เปรียบเทียบกับคนอื่นว่าผมดีกว่ายังไง ทุกวันนี้คือ
แต่วันนี้ต้องเปรียบเทียบครับ เพราะเหลือแค่คุณสองคนในห้องนี้
ผมมองว่าผมเข้ามาที่หลัง ผมก็รู้สึกว่าคือเขามีความเก่งในระดับหนึ่งที่เขามีประสบการณ์มาแล้ว ผมยิ่งต้องถีบตัวเองขึ้นมา ให้พอที่ศักยภาพผมจะมาแข่งกับพวกเขาได้
โทษนะผมถามนิดนึง
ครับ
mentor คุณอะร้องไห้กับพวกคุณบ่อยไหม
บ่อยครับ
คุณว่ามันเป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะว่าเราทำได้ไม่ตามที่คาดหวังของเขาครับ
พวกคุณทำไม่ได้หรือไม่เชื่อเขากันแน่
เลือกที่จะเชื่อเขาครับ
ไม่มี คุณเชื่อแล้ว
ครับ
แต่มันได้แค่นี้
มันสามารถไปได้อีกครับ
มันขัดแย้งมากเลยนะคุณบอมเอาจริงคุณพูดว่าคุณเต็มที่แล้ว แต่มันสามารถดีได้มากกว่านี้นั่นก็แสดงว่าคุณยังไม่เต็มที่ใช่ไม่ใช่จิ๊บ
ครับ
ผมพูดตามตรงนะคุณบอมเขาอยากได้ movement คุณเลือกที่จะเดินเข้ามาแค่ล้วงกระเป๋า คุณมีกรอบคุณมีอีโก้คุณส่วนตัวหรือเปล่าหรือคุณเชื่อสัญชาตญาณตัวเองที่ไม่รู้ว่าเอาความมั่นใจมาจากไหนว่าแบบนั้นคือดีอ่ะถ้าพูดถึงความสู้แล้วพูดถึงความเป็นลูกผู้ชาย คุณเป็นลูกผู้ชายที่ยังไม่ได้ครึ่งของจิ๊บนะผมพูดตามตรงคุณดีมากๆจริงๆแต่ผมมาเพื่อเล่นเกมจิ๊บคุณไม่ใช่ The Face ครับ
คือเราบอกโอเค pattern นี้คุณอยากรู้ว่า9คนเก่งในแคมเปญนี้จะพูดว่าอะไร
ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตแสดงความคิดเห็นเรื่อง immunity นะครับผมคิดว่าพอลไม่ใช่คนที่ควรได้ immunity เนาะ
เห็นด้วยค่ะ
แล้วใครเป็นคนที่ควรได้ immunity อะคะ
ผมพูดในประเด็นของว่าพอลไม่สมควรได้รับ
ก็นี่ไงคะถาม
คิดว่าใครควรได้ล่ะครับซาบีน่า
ทิมมี่ค่ะ
คุณคิดว่าพอลสมควรได้รับ immunity จริงๆเหรอครับ
กรรมการเขาเห็นตรงกันทั้ง 3 ท่านแล้ว มันก็คือตามนั้น เราไม่ต้องคิดเยอะ ถ้าไม่งั้นเราก็ไปต่อไม่ได้
ที่อยู่ในสนามต้องขอบคุณพี่เปิ้ลอะไรอ่ะ5 นาทีถ่ายเหมือนบอยแบนด์
เหมือนไปสะกิดกองไฟ แล้วกองไฟก็ลุกขึ้นมา
พี่ก็ได้แต่อยู่หน้าจอแล้วก็พูดอะไรไม่รู้ inner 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 อย่างเดียวไม่ได้นะคะ พี่กับคำว่า fashion เนี่ยไม่เห็นเลยค่ะ
คนดูทางบ้านเนี่ยเขาเห็นนะคะ
ชนะให้มากกว่าแล้วค่อยพูดนะคะ
ชนะด้วยตัวเองให้ได้ก่อนอย่างน้อยเนี่ยเป็น mentor คนเดียวมาแล้ว แล้วฉันก็ชนะมาแล้วแคมเปญหนึ่งแต่เธอเป็น mentor คนเดียวยังไม่เคยชนะสักแคมเปญเพราะฉะนั้นหุบปาก
หรอคะ
ใช่
ก้าวคะต่อเลยค่ะก้าว
จะหันไปทำไมอะคะ ไม่มีพวกอะคะ เก่งที่ต้องรุมสองคนเหรอคะถือหาพวก
ไม่ค่ะ รำคาญค่ะเพราะว่าเหมือนคุยอยู่กับชิวาว่าค่ะ
เฮ้ยซาบิน่าเล่นแรงไหมเปล่าพี่จันอายุเยอะกว่า รู้สึกเฮ้ยไม่เหมาะสม
ชิวาว่า it's okay มันก็หยุด barking ได้แล้วค่ะ
น้องน้องเป็นคนดูถูกคนมากๆเลยนะคะ
อ๋อเหรอคะเลยอ่ะ
พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องเติบโตมาในวงการแล้วก็สังคมแบบไหนถึงได้มีนิสัยแบบนี้
หรอคะ
ชิวาว่านี่คือด่าคนอื่นว่าหมานะคะ
อ่ะค่ะใช่ค่ะ
แล้วบอกว่าตัวเองเป็นผู้ดี
อ่ะต่อค่ะข่าวต่อ
การที่พี่ทำให้ผู้ดีเนี่ยกลายเป็นคนที่ลดตัวลงมาได้เนี่ยต้องเป็นคนที่น่ารำคาญจริงๆนะ
ผู้ดีเขาด่าคนอื่นว่าหมาอะคะ
คุยกับกล้องแล้ว
ล่าสุดคุยกับกล้องแล้วค่ะก้าว
คุยกับกล้องแล้วแล้วไงอะคะ
โอเค โอเคใจเย็นเนาะ
ก็เหมือนจะพระเอกแต่จริงๆแล้วเนี่ย ตัวร้ายชัดๆใจเย็นไม่ใจเย็นไม่รู้นะคะแต่น้องด่าคนอื่นว่าหมาเนี่ยน้องต้องพิจารณาตัวแล้วนะคะ
Zip it.
ไม่จบไม่จบ บอมเล่าให้ผมฟังว่าพี่จันร้องไห้ การร้องไห้มันช่วยเหรอ
ช่วยไม่ช่วยมันก็เรื่องของพี่เขาห้ามให้พี่ร้องไห้เหรอ
โอเคโอเค
ร้องไห้แล้วทำไมอะคะพี่จะจัดการยังไงกับเรื่องในทีมพี่มันก็เป็นเรื่องของพี่ไหมคะ
สิ่งที่ผมจะบอกก็คือ ผมไม่รู้ว่าพี่จันชมพวกคุณหรือด่าพวกคุณมายังไงแต่จากที่ผมเห็นในแคมเปญเมื่อวาน
นวดมือให้หน่อยสิ
คุณเป็นคนต่อไปเนาะซีเกมที่จะเข้าห้องดำ
เป็นนักแสดงดีเด่นจริงๆแต่สอนคนไม่เป็น
สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อวานคุณได้ทำแคมเปญแค่10 วินาที mentor จักรจันทร์อาจจะบอกว่ามันได้รูปที่ดีแล้วของคุณแต่ว่า มันมีจริงเหรอครับซาบิน่าการถ่ายรูปสัก10 วิแล้วคุณได้เลย
No.
ที่ผมจะขอพี่จันก็คือ หลังจากนี้ไม่ต้องหลอกเด็กเนาะไม่ต้องหลอกว่าเนี่ยคุณทำได้ดีแล้ว คุณพูดความจริงกับเขาดีกว่า
ก้าวเอาเวลาไปจัดการกับโทนี่ดีกว่าไหมคะเห็นยกรางวัลมาให้ตั้งเยอะแยะ ทำให้มันดีเถอะค่ะ
ผมก็คิดว่าทฤษฎีตัวถ่วง มันก็น่าสนใจดีแต่ทฤษฎีที่หมดทีมเนี่ยมันก็น่าสนใจพอๆกันเหมือนกันเนาะ
ค่ะก้าว
ทิมมี่ กอดแม่ไว้แน่นๆนะลูก
ทีมหน้า เราจะเล่นเกมกัน2ทีมจัดกันไปแล้วแต่อะไรก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ทราบครับไม่ทราบครับไม่ทราบครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ป่ะ
สิ่งที่ก้าวทำคือเกม ฉะนั้น มาเล่นเกมกันค่ะ
ไม่อยากทำให้พี่อาร์ตผิดหวัง ก็ดำเนินตามเจตนารมณ์ทฤษฎีหมดทีม
ทีมจักรจันทร์ก็มีคนเดิน final walk นะคะ แต่อีทีมที่เหลือน้อยเนี่ย จะต้องจับมือกันเองหรือเปล่าก็ไม่รู้
จักรจันทร์คะ มันยากกว่าที่คิดนะคะเกมเนี้ย อย่ามัวแต่ happy
แคมเปญหน้าที่มาถึง ถ้าเกิดว่าทีมจักรจันทร์ชนะเนี่ย อาจจะเกิดปรากฏการณ์ใหม่ก็ได้นะคะ ที่เมนเทอร์เนี่ย ไม่มีลูกทีมเหลือเลย
เอาให้หยุดร้องไห้เถอะค่ะ แล้วค่อยมาพูด